การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดลพบุรี งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่ 2 ลพบุรี มหานครแห่งการเรียนรู้ หน่วยที่ 2 เรื่อง ละโว้พาราพุทธาวาส ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้
วัดไร่ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เป็นวัดเก่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น เป็นวัดเก่าแก่ริมแม่น้ำบางขาม และมีโบราณสถานสำคัญ คือวิหารเก้าห้อง ซึ่งมีประติมากรรมฝาผนังเป็นรูปปูนปั้น เรื่องราวทศชาติชาดก วัดไร่ยังเป็นที่ประดิษฐานของรูปหล่อพระศรีอริยเมตไตรย ซึ่งผู้คนให้ความเคารพนับถืออย่างมาก นอกจากนี้ ภายในบริเวณวัดไร่ยังมีพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมโบราณวัตถุไว้เป็นจำนวนมาก โดยจัดแสดงให้ชมในอาคารพิพิธภัณฑ์ โบราณวัตถุในพิพิธภัณฑ์เป็นของเก่าแก่ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ได้นำมาถวายวัด วัดเขาสมอคอน ตั้งอยู่บนเทือกเขาสมอคอน ในตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี เป็นวัดเก่าแก่ที่มีหลักฐานมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีรูปปั้นหนุมานยืนแบกเขาที่ตั้งอย่างโดดเด่นกลางทุ่งนา โดยตามตำนานเกี่ยวกับหนุมานนั้น เล่าว่าหนุมานได้ไปหาต้นสังกรณีตีชวา แต่ไม่พบเพราะเป็นเวลามืดแล้ว เลยเกรงว่าจะรุ่งสางเสียก่อน จึงค้อนเอาภูเขามาทั้งลูก วัดเขาสมอคอนนั้นจะมีถ้ำเล็กๆใต้เจดีย์ และภายในถ้ำก็มีโบราณสถานต่างๆ คือเจดีย์ทรงกลมบนยอดเขาเหนือถ้ำ บริเวณวัดก็จะมีถ้ำต่างๆ เช่นถ้ำพระนอน ถ้ำพรหมณี เป็นต้น ภายในถ้ำจะมีพระนอนยาวประมาณ 10 เมตร ก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่ รวมถึงยังมีซากพระพุทธรูปสมัยลพบุรี และสมัยอยุธยาหลายชิ้นในถ้ำแห่งนี้ด้วย วัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร หรือที่ชาวลพบุรีเรียกว่า วัดเขาพระงาม เนื่องจากภายในวัดแห่งนี้ บริเวณเชิงเขาโอบล้อมด้วยผืนป่าเขียวขจี ถือเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดลพบุรี มีพื้นที่กว้างขวางถึง 99 ไร่ เดิมเป็นวัดร้างมานาน จนสืบไม่ทราบประวัติ แต่พบหลักฐานทางโบราณสถาน โบราณวัตถุปรากฏภายในบริเวณวัด เช่นพระพุทธไสยาสน์ที่สร้างด้วยศิลาแลงแบบโบราณ ซากฐานพระสถูปเจดีย์เก่าบนยอดเขา และซากกำแพงเก่า ภายในวัดมีปูชนียวัตถุที่สำคัญ คือรอยพระพุทธบาทจำลอง หล่อด้วยปูนซีเมนต์ ตั้งอยู่บนหลังเขา พระพุทธรูปองค์ใหญ่ชื่อว่า พระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาล สร้างด้วยศิลปะงดงามปราณีตบรรจงโดดเด่น จนสามารถมองเห็นได้ในระยะทางไกล